เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือว่าเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาท งวดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ในวันจันทร์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรผ่านช่องทางดังนี้ หนึ่ง เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน สอง แอปพลิเคชันเงินเด็ก สาม แอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่เคยสมัคร และต้องการขอรับเงินอุดหนุนบุตร สามารถลงทะเบียนยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิด และผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านดังนี้นะคะสำหรับกรุงเทพมหานครสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ในส่วนของส่วนภูมิภาคการลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล ทั้งนี้นะคะ ผู้ปกครองนะคะต้องพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกรมการปกครอง เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วจะได้รับเงินมีผลตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงินเลยค่ะ ส่วนผู้ปกครองที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนรายใหม่นะคะ และยังไม่แน่ใจว่าสถานะหรือการอนุมัติเพื่อรับเงินอุดหนุนบุตรสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะสิทธิ์ได้ เมื่อเข้าไปตรวจสอบข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ ก็จะขึ้นตัวอักษรตัว อี แสดงถึงสถานะของผู้รับสิทธิ์ณเวลานั้นๆนะคะ โดยสามารถตรวจสอบสถานะต่างๆได้ดังนี้ค่ะ อี ศูนย์ ศูนย์ คือข้อมูลยังไม่สมบูรณ์ อี ศูนย์ หนึ่ง อยู่ระหว่างการนำข้อมูลเข้าในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด อี ศูนย์ สอง ข้อมูลเก่าที่ไม่เคยมีการจ่ายเงินสำเร็จ อี ศูนย์ สาม ข้อมูลที่โดนระงับ อี ศูนย์ สี่ ข้อมูลระงับสิทธิ์ชั่วคราวเนื่องจากข้อมูลที่มีการจ่ายเงินไม่ตรงกับจำนวนงวด อี ศูนย์ ห้า ถูกระงับสิทธิ์ชั่วคราวเนื่องจากมีการลงทะเบียนซ้ำซ้อน อี ศูนย์ หก ข้อมูลเด็กไม่มีวันเดือนปีเกิดหรือเกิดก่อนวันที่หนึ่งตุลาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อี ศูนย์ เจ็ด ข้อมูลไม่มีวันที่ลงทะเบียน อี ศูนย์ แปด ข้อมูลที่โดนระงับสิทธิ์ตามไฟล์ อี ศูนย์ เก้า ข้อมูลช่องทางการรับเงินไม่ถูกต้องหรือบัญชีธนาคารไม่ถูกต้อง อี หนึ่งศูนย์ ไม่ถูกส่งเบิกเนื่องจากถูกระงับสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ในการรับเงินอุดหนุน อี หนึ่งหนึ่ง รอกรมบัญชีกลางตรวจสอบความถูกต้องเพื่อส่งข้อมูล อี หนึ่งสอง ข้อมูลมีการลงทะเบียนใหม่โดยข้อมูลเก่ามีสถานะไม่มีสิทธิ์ อี หนึ่งสาม ข้อมูลมีการลงทะเบียนใหม่โดยข้อมูลเก่ามีสถานะระงับสิทธิ์ อี หนึ่งสี่ ข้อมูลที่มีการเบิกจ่ายพร้อมเพย์แต่ไม่มีชื่อบัญชีธนาคาร อี หนึ่งห้า ข้อมูลผู้ที่มาให้ข้อมูลดรศูนย์สองเพิ่มเติมหลังวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อี หนึ่งหก ข้อมูลที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม อี หนึ่งเจ็ด ข้อมูลผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ลงทะเบียนก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด อี หนึ่งแปด ติดต่อกรมบัญชีกลางเพื่อหยุดจ่าย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ อี หนึ่งเก้า ไม่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรเนื่องจากรายได้เกินเกณฑ์ อี สองศูนย์ ข้อมูลปฏิเสธการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลาง อี สองหนึ่ง ข้อมูลผู้มีสิทธิ์แจ้งรับเงินสด อี สองสอง ข้อมูลไม่สมบูรณ์เนื่องจากไม่มีผู้รับรองสถานะครัวเรือน อี สองสาม ข้อมูลที่มีสถานะอปท บันทึก ดรศูนย์หนึ่ง สมบูรณ์และมีผลการเบิกจ่าย อี สองสี่ ระงับสิทธิ์ชั่วคราวเนื่องจากไม่มีข้อมูลผู้รับรองสถานะของครัวเรือน แต่มีการจ่ายเงินไปแล้ว อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ข้อมูลสมบูรณ์อยู่สถานะการรอเบิกจ่าย อี เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชีธนาคาร ทั้งนี้นะคะ ถ้าขึ้นสถานะ E จะต้องแก้ไขก่อนรับสิทธิ์นะคะ โดยติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือกรมกิจการเด็กและเยาวชน แต่ถ้าขึ้นสถานะ อี เอ็กซ์ ไม่ต้องแก้ไขใดๆเลยค่ะ ให้รอเงินโอนเข้าบัญชีได้เลย สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ